เอาศอกไป ซ้ายมา
โอ้โหเอาเมา
แล้วศอก อ้าว
มึน บอยสีคิ้วอยู่ไหนครับสีคิ้วไปทางไหน โอ้
ครับเชิญคุณลุงสุริยา
ครับ กลับมาชมกับยกที่หนึ่งนะฮะ ครับแดงนี่เพชรศิลานะ กลับวันนี้มีสท.เชษฐ์นะ นี่มา คอยให้การสนับสนุนครับและขณะเดียวกันที่กระด้านของฟ้าอุทัย นี่ก็ใช้สีเสื้อนี่ครับของอบต.นาหนองทุ่ม นี่จากชุมแพขอนแก่นนะ นี่กรรมการนี่อดีตนักชกชื่อดังนะ นี่วัชระเล็กวงเวียนใหญ่พลาซ่านะ บนเวที ขยับโอ้โหเตะเจาะนะครับทางด้านของเพชรศิลานะ นี่ครับวันนี้ขอบคุณ อย่างสูงนะครับขอบคุณผู้ที่รับให้การสนับสนุนกับทางด้านของการถ่ายทอดสดครับขอบคุณทางด้านของ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างเนี่ยน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนแล้วก็ขอบคุณทางด้านของการกีฬาแห่งประเทศไทย ขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวนะแล้วก็กองทุนด้วยการกีฬาแห่งชาตินะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็แป้งหมักขนมจีนนะ ครับดู ครับชมยกที่หนึ่ง นี่ครับขยับเข้ามาทางด้านของเพชรศิลานะฮะดูได้สูงได้ยาวกว่าทางด้านของไทยในจากชุมแพขอนแก่นนะ
สีคิ้วครับ
นี่เพชรศิลานี่จาก สีคิ้วนะกลับจังหวัดนครราชสีมานะ นี่กลับทางด้านของฟ้าไทยนี่ชุมแพขอนแก่น นี่ขยับใกล้ๆนะดูเปรี้ยงแนวแล้วอย่างนี้นะฮะ ขนาดประเภทว่าคุณทีผมทีนะฮะใครดีใครอยู่นะ
ครับ
นี่ ประภาสสุขสิงห์ครับบนเวทีนี่หรืออดีตนักชกชื่อดังครับ วัชระเล็กวงเวียนใหญ่พลาซ่านี่ ปัจจุบันก็พลิกผันมาเป็นพุทธศิลป์แล้วก็ยังเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยนะฮะ นี่
เขาเรียกว่าเป็นพระต้องสวด เป็นตำรวจต้องจับ แต่ว่าวันนี้มาชี้ขาดบนเวทีเนี่ย
หลายอย่างหลายอย่างนะฮะ
กรรมการรูปรอรูปร่างดีด้วยนะ
ถ้า
ประจำชัยภูมิซ้ายไปเพชรศิลา
วัชระเล็กบอกว่า10 เม็ดนี่ไม่จับนะฮะ โอ้โห โอ้โห คงเดิน ป่วนกันทั่วหมู่บ้านเลย
ซ้ายมาฮุกซ้ายเพชรศิลา ประเภทจอมดีเดือดนะเพชรศิลาเนี่ยไม่ต้องห่วงหัวใจจะโดนเคาะแล้ว
โอ้โหอย่างนี้นะใครพลาดเนี่ยถึงหมอถึงเปลนะครับอ้าว
ลูกนี้เจ็บไหมคุณลุง
โดนถีบหงายท้องเลยครับแบบนี้นะ
มันไม่เจ็บนะลูกนี้
แต่เสียเซิงทรายนะ เอาละ ครับอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าทันกันเอาจบยกที่หนึ่งนะฮะ
เกมเปิดแล้วครับ
ไปพักดื่มน้ำชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยว กลับมาชมยกที่2ของคู่นำรายการครับสู้กันระหว่างทางด้านของโอ้ โห ว่าครับน้ำบานนะฮะครับโดนนี่ต่อย 1-2 ครับ นี่ทางด้านของฟ้าอุทัยนี่ ครับอาวุธแม่นนะ มือไม้ตกไม่ได้กระโดดด้านของเพชรศิลาเนี่ยเอาขึ้นสูงอีก แม่ครับดูถีบทะเลจังหวะไว้อีกครับเดินเทเลอร์ทะล่าเข้ามาเนี่ย โดนถีบหงายท้องหงายซ้ายกันครับทางด้านของเพชรศิลานะ ขยับฟ้าอุทัยน้อยนะ นี่จากชุมแพขอนแก่นนะ นี่จากเมืองหมอแคนในจอมเตะเมืองหมอแคนนะฮะ แดงนี่จากสีคิ้วนะ ดูขยับนี่ต่อยโอ้สับศอกแม่ครับวันนี้มาอาวุธหนักแรงครับเยอะด้วยนะ ครับทางด้านของฟ้าอุทัยน้อยนะ นี่วันนี้นี่โดยองค์การบริหารส่วนตำบลนาหนองทุ่มนะ นี่จากชุมแพนี่ส่งเข้าประกวดนะ เดิน นี่เริ่มบีบเกมเข้าหานะครับทางด้านของเพชรศิลานะ นี่ขยับขยับนี่โดนหมัดหน้ากระแทกแล้วทำลายจังหวะไว้ก่อนนะทีบอีก ดูแผ่นหลังครับทางด้านของเพชรศิลานี่ ประเภทว่าศักดิ์ศรีนะครับแบบนี้นะ
ฮะรูปร่างวันนี้ดูจะเตี้ยกว่าหน่อยนะเพชรศิลาแต่ว่าได้ส่วนหนาส่วนเจ้า ฟ้าอุทัยน้อยเนี่ยสูงยาวเลยทีเดียวถีบซ้ายสกัดไว้ ดูครับ 8,000 บาทนะคุณเนี้ยคุณลุง
โอ้โห ดูครับมวยเชิงสูงอย่างทางด้านของฟ้าอุทัยน้อยอ้าวโดนสับศอกเหมือนกันนะ แต่ยังไม่โดนจุดโฟกัสนะดู โอ้ยไม่ให้ตีอีก ตั้งกำแพงบังไว้อีกนะ
เรียกว่าเก็บอาวุธเสร็จสับเลย
นี่ครับ นี่ขยับเข้ามานะเตะเจาะครับยกบังเอาไว้กับทางด้านของฟ้าอุทัยนะ โอ้ต่อยหมัดขวานะ นี่จิ้มขยับเข้าไปโอ้โหครับนี่ครับบวกโอ้ยเอา สับศอก แม่ครับต้องยอมรับว่าแกร่งทั่วแผ่นครับด้วยกันทั้งคู่โอ้ตีเข่าซ้ายกับทางด้านของเพชรศิลานี่เข่าขวาได้โดน ตีจิกก็จะเอาพอได้ครับเป็นหนึ่งแล้วสกรูมา เด้งเข่าขวาโอ้ยซ้ายขาสับด้วยศอก ฟ้าอุทัยน้อยสับอีกเอา
เกม
มาสิ
เปิด 100% นะคุณลุง
เอามีดคนละเล่มมีดคนละเล่ม
เพชรศิลาทอนแล้ว
มาแล้วใส่กันเข้าไปนะครับแบบนี้นะใส่เข้าไปเลยน้องครับ
มา
ไม่ต้องหยุดครับน้องใส่เข้าไปเลย
มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ
ดูครับ นี่อย่างนี้สนุกครับเตะเจาะ โอ้ยเอาแล้วสิ อย่างนี้ไผเป็นไผแล้วครับแบบนี้นะ
ยางเรเดียนหรือยางเปอร์เซ็นต์คุณลุง
อ๋อเดี๋ยวรู้เสริมใยเหล็กมาหรือเปล่านะ
เอาแล้ว
เสริมใยเหล็กมาหรือเปล่า
จะเป็นแบบสรพงษ์ชาตรีไหมเสริม้ใยเหล็กเนี่ยหมดยกหมดยก
โอ จบยกที่สองนะเป็นผมไปแล้วสองคู่หนีแล้ว
ดูยก3คุณลุง แดงเพชรศิลา สท.เชษฐ์บ้านเขว้า น้ำเงินฟ้าอุทัยน้อยอบต.นาหนองทุ่ม น้ำเงินนี่จากขอนแก่นใช่ไหม
น้ำเงินนี่จากชุมแพขอนแก่นแดงในสีคิ้วนะฮะ สิ เริ่มของจริงเริ่มมานะฮะ อ้าว เอายกแยกก่อนครับปล่อยมือนะ ปล่อยมือแล้วสู้กันใหม่นะเอาเข้ามาซ้ายแข้งโอ้โหขึ้นก้านคอนะฮะ ดื้อซะเหลือเกินครับทางด้านของศิลานะ โดนเยอะไม่อยู่โอ้โหท่ายากนะฮะเล่นท่ายากซะด้วยกับทางด้านของฟ้าอุทัยน้อยนะ
เอาครับ สงครามเข่า สงครามเข่าบ้านเข้าชัยภูมิ ซ้ายไป เพชรศิลาขวางไว้เอาแต่ว่าเดียบซ้ายฟ้าอุทัยตั้งกำแพงหน้าคาไว้ ดูเอาขวามาเช็คยางแล้วเพชรศิลา ประเภทถอยหลังหกล้มเหมือนกันลายนี้ศอกมาขวาไม่ถึงคุณลุง
ระเบิดดื้อยาไปเลยครับตอนนั้นของ เพชรศิลานะ เจาะครับบริเวณเอาเจาะเอาทดสอบดูยางเอาโดนหมัดหน้าสะบัดไปลำตัดแม่บริยูนไปเลยนะ ดูครับ
แฟ
ดี
นยังติดตาตึงใจนะเพชรศิลาดาบดำปตท.ทวีอ่ะช่องเจ็ดอ่ะ
สับศอก สับศอกสับศอกสับศอกสับอีก เสียงอะไรครับ
โอ้โห
โอ้โห
คู่นี้
เจ้าพระคุณเอ้ย หัวอกอีแป้นจะแตกแล้วครับแบบนี้นะ โอ้โหใครที่เป็นโรคหัวใจนะ อนุญาตให้เอาภาพปิดตาแล้วก็ฟังเสียงนะ
ดูเอาศอกไป ซ้ายมา
โอ้โหว้าวเมาเหมือน
โดนศอก เอา
บอยสีคิ้วอยู่ไหนครับสีคิ้วไปทางไหน โอ้ โดนเยอะครับชุดนี้ยังอยู่ได้นะฮะยังอยู่ได้ครับ ยังอยู่ได้เอา โอ้ยอยู่ว่าไหวแล้วครับเอ้ย
แพทย์สนามครับแพทย์สนามครับ
จบข่าวแล้วครับลิเกเลิกแล้วครับแบบนี้นะ โอ้ สับศอกนะฮะ จบด้วยศอกนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมีภาพสวยๆนะ ดูครับนี่ครับโอ้ยภาพช้านะ นี่ สับโอ้ยสับศอกขวานะฮะ
เอี่ยวอบุญถมมาพบพี่วัน